สามารถลงทะเบียนได้นะครับ
พญานาค โอเคนะคะทุกคนตอนนี้น้องตีก็มาถึงวัดมณีวงศ์นะคะ ก็กว่าจะมาถึงก็เกือบค่ำนะคะ ก็เห็นพิมพ์ในนั้นเพิ่นว่า ท่านปิดประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะโอ้สวยมากนะคะ
วัดมณีวงศ์ก็จะตั้งอยู่หมู่ที่สองบ้านหนองกระเพาะตำบลดงนครอำเภอนครนายกนะคะทุกคนแล้วก็เป็นจังหวัดนครนายกด้วยนะคะนี่คือทางเข้าอีกทางนะคะทุกคนที่จริงเราก็ต้องไปเดินเข้าอีกทางหนึ่งนู้นนะคะทุกคนอันนั้นก็จะเป็นทางหน้าวัดนะคะอันนี้เป็นเขียนว่าทางออกแต่ตีเข้านะคะทุกคนนะคะข้างนอกนี่สวยเหมือนกันนะคะสวยมากเหมือนกันนะคะโอ้ฝีไม้ลายมือนี่ งดงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเข้ามาข้างในก็จะเห็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางเข้าไปปกตินี่เพื่อนว่าเข้าทางโน้นนะคะตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะทุกคนแล้วก็มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่เพิ่นใช้หินนะคะใช้หิน ภาพจำลองหรือเปล่าเพิ่นใช้หินนะคะทุกคน นะคะ
ทางเข้าอยู่ทางนี้
ก็ มีที่นั่งพักนะคะมีนี่ที่นั่งพักนั่ง
อันนี้ทางออก
เซาเมื่อยนะคะ
อืม
ก็
คนหลายเลย
ตอนนี้ตีมาตรงทางออกนะคะแต่ตูตีเดินเข้านะคะเพื่อนออกแต่ตีเดินเข้าไปนะคะทุกคน ก็เป็นครั้งแรกเนาะส่วนอันนั้นก็จะเห็นนี่ค่ะเพื่อนจะมีที่นั่งโต๊ะนะคะแล้วก็อู้มีน้ำตกบรรยากาศสุดยอดนะคะบรรยากาศสวยมากเลยนะคะทุกคน
อืม คนสวยมาก
นะคะจะมีกวางมีเขาเรียกว่ากวางมีนกด้วยนะคะ นะคะ ก็จะมีน้ำตกแบบอยู่แบบชุ่มชื่นมากๆอะค่ะแล้วก็จะมีร้านขายกาแฟด้วยนะคะนะคะร้านขายกาแฟก็เหมือนอยู่ในถ้ำเลยนะคะร้านขายกาแฟนะคะอยู่ใน <laughs> แบบเพิ่น อ่าทำให้เหมือนเพิ่นเรียกว่าอยู่ในถ้ำอะค่ะทุกคนเหมือนได้อยู่ในวังบาดาลอย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นทางออกนะคะทุกคนส่วนจุดนี้จะเป็นทางออกนะคะจะมีพญานาคนี่ค่ะทุกคน บางคนมาก็มากราบไหว้ขอพรบูชาในสิ่งที่ปรารถนานะคะทุกคนนะคะ ก็จุดนี้ออกมาก็จะมาเจอนี่ค่ะ ก็หาบเงินหาบทองหรือเปล่าเขาเรียกว่าหาบเงินหาบทองหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะทุกคน หลังจากเรากราบไหว้ พระท่านข้างนอกเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าสู่วังพญานาคนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยจ้านี่ค่ะทุกคนนี่เป็นทางเข้านะคะโอ้โหเลยนะคะทางเข้าก็สวยงามมากๆมันเขียนว่าอุทยานประวัติศาสตร์อะไรเออประวัติวัฒนธรรมหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องตีอ่านผิดต้องขออภัยนะคะนี่ค่ะเพราะว่าตีแฟนตีไม่ได้มานำนะคะเข้ามาข้างตรงนี้ก็เป็นเหมือนห้องโถงธรรมดานะคะแล้วก็จะ อ่ามีเพิ่นเรียกว่ามีสิ่งของแบบให้บูชานะคะใครจะบูชาเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่เนี่ยเพิ่นเขียนว่าทางเข้าสู่วังพญานาคนะคะว้าวสวยมากนะคะทุกคนทางเข้าตรงนี้นะคะนะคะ ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่ารูปร่างนะคะเป็นตัวพญานาคนะคะเป็นวงกลม เป็นทางเข้าไปนะคะแล้วก็จะมีตรงซ้ายมือนะคะก็จะมีเพื่อนเรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณสิบสองนับสัตว์นะคะทุกคนจะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันนะคะตรงซ้ายมือนะคะเดี๋ยวน้องตีจะพาทุกคนไปชมนะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ อ่ามา ให้ความ เขาเรียกว่ามาดูแลก็แล้วกันเนาะมาดูแลนะคะเพราะว่าเมื่อวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณสิบสองนับสัตว์นะคะจะมีอ่าแต่ละ อ่า เพิ่นเรียกว่าแต่ละองค์ก็แล้วกันเนาะน้องตีก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงให้ถูกเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะจะมีสีสันและก็รูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณสิบสองนับสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าประตูที่สองนะคะ นะคะข้างในนะคะ ก็วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะคะมันก็จะเป็นรูปปั้นเพิ่นเรียกว่า พระหรือเปล่าเนาะพระพุทธรูป นะคะประตูที่สองนี้ก็จะเป็น องค์พญานาคนะคะทุกคนนะคะใครที่ อยากจะทำบุญก็ทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธานะคะทุกคนเข้ามาตรงนี้นะคะและส่วนตรงนี้จะเป็นประตูที่สองนะคะก็จะมีพญานาคนะคะเพิ่นว่าพญานาคนี่ก็น่าจะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะคะ นี่ค่ะก็อยู่ที่วังเข้ามาถึงข้างในนี้วังพญานาคนี้ก็จะมีพญานาคอยู่สี่ตระกูลนะคะมีพญานาคอยู่สี่ตระกูลแล้วก็จะมีพญานาคน้อยใหญ่ประมาณพันกว่านะคะพันกว่านะคะทุกคนนะคะถ้าหากน้องตีใช้คำศัพท์ที่ผิดพลาดต้องขออภัยตรงนี้จะมีอ่าเขาเรียกว่ารูปปั้นพระนเรศวรกับสมเด็จพ่อโลห้านะคะที่ตั้งสถิตอยู่นะคะทุกคนก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรนะคะข้างบนก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะคะก็จะมีช้างก็มีอ่ารูปปั้นอันนี้จะเป็นรูปปั้นหลวงพ่อนะคะโอ้ทำได้เหมือนมากเลยนะคะทุกคนทำได้เหมือนมากนะคะเหมือนมีชีวิตจริงๆเลยนะคะที่เพิ่นนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะนะคะอันนี้จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะคะทุกคนเข้ามาข้างในส่วนตรงซ้ายมือก็จะเป็นเพิ่นเรียกว่าอ่าอะไรนะเพิ่นเรียกว่าเพิ่นใส่เพิ่นเรียกว่าใส่อ่าตู้แก้วอ่ะไม่ใช่ตู้แก้วเพิ่นเรียกว่าเอาแก้วอ่ากระจกแก้วกันไว้แบบสวยงามมากๆเลยนะคะข้างในนะคะจะมีอ่าหลวงพ่อนะคะเพิ่นเรียกว่าหลวงพ่อรูปปั้นหลวงพ่อนะคะตั้งสถิตอยู่ข้างในนะคะเข้ามาข้างในนี้ก็เริ่มจะเห็นแล้วนะคะทุกคนเข้ามาข้างในนี้ก็จะมีเริ่มสีสันเริ่มก้าวเข้ามาถึงจุดที่ว่าเป็นวังพญานาคเลยนะคะจะมีพญานาคน้อยใหญ่นะคะแล้วก็เริ่มมีไฟแสงสีนะคะทุกคนเริ่มจะมีไฟแสงสีหลายคนก็มากราบไหว้นะคะจะมีพระพุทธรูปนะคะนี่ค่ะทุกคนข้างบนก็จะเป็นพญานาคนะคะพญานาคซึ่งในถ้ำนี้ก็โอ้โหเท่าที่น้องตีรู้นี่ก็เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่เป็นว่าทั้งหมดของวัดมณีวงศ์นี้เนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่นะคะทุกคนเพิ่นเขียนอันนี้น่าจะอันนี้เพิ่นเขียนว่าห้องปฐมพยาบาลนะคะโอ้นะคะทุกคนฝีไม้ลายมือการแกะสลักหรือว่าการออกแบบการแบบฝีมือสุดประณีตมากๆอะค่ะทุกคนเนาะนะคะโอ้โหนะคะงดงามมากๆเลยนะคะพญานาคน้อยใหญ่เลยนะคะทุกคนอยู่ข้างในนี้จะมีพญานาคสี่ตระกูลนะคะทุกคนนะคะโอ้มีไฟแสงสีแต่ละสีกระทบใส่โอ้เหมือนเหมือนได้หลุดมาอยู่อีกมิติหนึ่งเลยนะคะทุกคนถ้าใครได้เข้ามานะคะถ้าใครได้มาเที่ยวบอกได้เลยมาสัมผัสนะคะทุกคนได้มาสัมผัสกับตัวเองจะรู้ดีเลยนะคะว่างดงามขนาดไหนนะคะนะคะตีก็เป็นครั้งแรกเนาะเข้ามาก็เห็นตะลึงมากเลยนะคะโอ้โหหนึ่งเดียวในโลกจริงๆก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกจริงๆนะคะนักท่องเที่ยวแบบนี้โอ้บอกได้เลยว่าคนเยอะมากนะคะส่วนดูนะคะฝีไม้ลายมือการปั้นการแกะสลักการ อ่าทำของเพิ่นแบบฝีมือนี่บอกเลยว่าฝีมือขั้นเทพเลยนะคะทุกคนแล้วก็ไฟแสงสีเหมือนเราได้อยู่ใต้บาดาลจริงๆนะคะเหมือนได้อยู่อ่าท่ามกลางพญานาคนะคะทุกคนแบบทำได้เหมือนมีชีวิตชีวาจริงๆนะคะทุกคนใครได้มาเที่ยวใครได้มาชมนะคะเชิญชวนเลยนะคะทุกคนได้มาสัมผัสนะคะบางคนเพิ่งมามาขอพรอ่าส่วนมากจะมาขอพรนะคะขอพรแล้วก็สมปรารถนานะคะทุกคนเพิ่นว่านะน้องตีเองก็มากราบไหว้ขอพรเหมือนกันละค่ะทุกคนนะคะโอ้โหฝีมือเพื่อนน่าสวยงามมากนะเพื่อนแกะสลักได้แบบมีชีวิตชีวาจริงๆค่ะลวดลายนะคะสีสันระยิบระยับนะคะโอ้โหสวยงามจริงๆนะคะส่วนประตูนี้ก็จะเป็นประตูที่สามโอ้โหทุกคนแวดล้อมไปด้วยบรรยากาศที่เหมือนได้อยู่ใต้บาดาลจริงๆเลยนะคะทุกคนแบบชุ่มชื่นแล้วก็ชุ่มเย็นมากๆเลยนะคะระยิบระยับเหมือนได้อยู่ในวังของพญานาคจริงๆนะคะเหมือนได้อยู่ในอีกมิติหนึ่งในโลกหนึ่งเลยนะคะใครได้มาโอ้โหตรงนี้ยิ่งโอ้โหอลังการมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะโอ้โหสุดยอดสวยงามจริงๆค่ะตรงนั้นจะมีพระพุทธรูปนะคะที่แวดล้อมไปด้วยพญานาคทั้งฝาผนังข้างบนนะคะใส่ไฟแสงสีเหมือนเหมือนได้อยู่ในวังบาดาลจริงๆอะค่ะทุกคนนะคะนี่ก็จะเป็นฝีไม้ลายมือในการแกะสลักแล้วก็ลวดลายต่างๆนะคะโอ้โหฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคะนะคะวังพญานาคที่ใหญ่และสวยงดงามหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะทุกคนเท่าที่ได้เห็นมาหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะคะโอ้ยงดงามเป็นบุญตาเป็นบุญวาสนาจริงๆที่ได้มาเห็นนะคะ นะคะ ก็พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็สามารถมาชมได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้น้องตีด้วยนะคะก่อนจากกันไปก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ยังมีคลิปต่อไปนะคะทุกคนยังมีคลิปต่อไปอีกสามคลิปนะคะเจอกันอีกทีที่ห้องโถงเรียกว่า อ่าห้องทรัพย์สมบัตินะคะของจริงของแท้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอลังการมาก